หลายๆคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยตาปวดหัวปวดคอปวดบ่าปวดไหล่นะครับหรือแม้แต่ปวดหลังนะครับเรามีเคล็ดลับง่ายๆนะครับด้วยการบริหารร่างกาย 12 ท่ามาแนะนำนะครับ
เป็นยังไงครับปวดเหรอครับ อ๋อปวดบ่าปวดคอนะงั้นเดี๋ยวเราพักสักแป๊บหนึ่งเพื่อจะต้อง ดูแลตัวเองแล้วก็ยืดเหยียดร่างกายนะครับเอามือวางที่หน้าตักนะครับ ต่อไปหลับตาครับ หายใจเข้าครับ ทำใจให้สบายหายใจออกเป่าลมออกครับดีครับทำ3ครั้งนะครับหายใจเข้าครับ หายใจออกเป่าลมออกยาวครับ ต่อไปหายใจเข้าครับ หายใจออกเป่าลมยาวๆนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเอานิ้วหัวแม่มือครับ กดบริเวณหัวตาครับกดคลึงไว้นับ1 ถึง 10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป เอานิ้วหัวแม่มือกดบริเวณท้ายทอยทั้งสองข้างครับเลือกจุดที่มีปัญหาที่รู้สึกว่ากดแล้วมันตื้อๆครับให้กดค้างไว้นะครับ เพื่อให้เลือดไหลเวียนนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปนะครับจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อคอและบ่านะครับเริ่มต้นหันทางซ้ายครับให้คางอยู่ใกล้ๆบริเวณหัวไหล่นะครับค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกข้างหนึ่งนะครับหันขวาครับ เวลาหันทางด้านขวาจะรู้สึกตึงที่คอด้านซ้ายนะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หน้าตรงนะครับ ต่อไปเอียงคอไปทางด้านซ้ายครับเพื่อยืดกล้ามเนื้อบ่าครับดีครับ ค้างไว้นะครับ1 2 3จะรู้สึกที่ตึงที่บ่าด้านขวานะครับ5 6 7 8 9 10ครับหน้าตรงครับต่อไปเอียงไปอีกด้านหนึ่งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือการยืดกล้ามเนื้อบ่านะครับจะทำให้เราสบายขึ้น ต่อไปนะครับเอามือประสานกันที่ท้ายทอยครับ หัวดันมือครับ หัวถอยหาไปหามือดีมากเลยครับแล้วก็แบะไหล่ออกนิดนึงจะรู้สึกตึงที่สะบักด้วยนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาแขนลงนะครับต่อไปประสานมือยื่นไปด้านหน้านะครับ ยืดไปนะครับยืดไปให้รู้สึกว่ามันตึงตรงบริเวณของสะบักที่อยู่ด้านหลังนะครับ ค้างไว้นะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับเอามือลงนะครับต่อไปจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อตรงบริเวณเอวครับเอียงตัวไปทางซ้ายครับบิดตัวไปทางซ้ายนะครับ ค้างไว้นะครับ จะรู้สึกตึงที่เอวด้านขวาด้านตรงข้ามนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับกลับมาท่าตรงนะครับต่อไปเอียงบิดตัวไปทางด้านขวาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับท่าต่อไปครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะครับโดยการเอาขาขึ้นมาพาดอีกข้างหนึ่งครับให้เสมือนเป็นเลข4นะครับพร้อมเอามือกดลงเบาๆโน้มตัวไปข้างหน้านะครับโน้มให้รู้สึกตึงตรงบริเวณสะโพกและก็ต้นขาด้านหลังนะครับค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขาข้างขวาขึ้นนะครับแล้วก็กดลงเบาๆโน้มตัวไปข้างหน้าครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปครับเหยียดขาตรงไปข้างหน้าครับกระดกปลายเท้าขึ้นนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกข้างหนึ่งนะครับ เหยียดออกนะครับกระดกเท้าขึ้นนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาลงนะครับ ต่อไปเป็นท่ายืนครับเป็นการเขย่งปลายเท้าขึ้นนะครับเขย่งยืนครับแล้วก็ลงไปที่ส้นเท้าแล้วก็ขึ้นลงสลับกันไปครับ ได้ทั้งยืดเหยียดแล้วก็ฝึกการทรงตัวไปด้วยครับ ครับท่าสุดท้ายครับก็เป็นการ สะบัดข้อมือนะครับพร้อมกับย่ำเท้าไปด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อ 12 ท่า ไม่ยากใช่ไหมครับ ลองไปทำดู ยืดเหยียดสักนิดพิชิต officesyndrome นะครับ